สวัสดีครับผม เจอกันอีกเช่นเคยครับ กับทีมงานปริญญาช่างครับ นี่พา เอฟ ซี มาชม ช่างเบิร์นครับ ช่างเบิร์นกำลังสิผสมสีขัวครับตอนนี้ เปิดของไว้เรียบร้อยครับ สี สีต้องใส่ก็สิมี อันนี้อิหยังนี่แลกเกอร์ด้าน แลกเกอร์ด้าน แลกเกอร์ด้านครับ ทินเนอร์แล้วก็แม่สีครับผม อันนี้เขาเปิดไปเรียบร้อยแล้ว ที่แลกเกอร์ลงไปครับใส่เยอะน้อยอย่าใส่หลายครับ
เพราะฉะนั้น
พอ เออ สีขวตัวนี้เขาเขาจะไปเฮ็ดตัวผนังตัวนี้ครับเนี่ย ผนังตัวนี้ แต่งใหม่ครับ ตัวนี้มัน เป็นด้านเกินครับ ที่นี่เขาสิมาดึงสีขึ้นให้มันเป็นเจ็ดสิบสามสิบครับ เอาสีแดงใส่ก่อน หน่อยหน่อยอย่าเขาใส่หลายเด้อ พอ สีเหลืองครับตบด้วยสีเหลือง อีกนิดนึงพอ สีดำลงอีกไหม อีก พอ เอาคนไปเนี่ย นี่ครับ สั่งเบิร์นจัดให้ครับผม ตัวนี้เขาจะเป็นเฮ็ดเป็นเจ็ดสิบสามสิบครับ เอาด้านแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์พอครับ เฮ้ยเอาคืนเหมือนกันนะ เออได้แล้วเนี่ย นี่ครับ สำนีก็ได้แล้วครับ แต่ว่าเราใส่ที่เหนื่อยเยอะหน่อยใส่ที่เหนื่อยเยอะหน่อยเพราะว่า หน้างานห้องมันหลายครับผม ตัวนี้เขาจะใสๆครับ เฮ็ดใสๆไปดึงสีมันขึ้นครับ สีก็จะมีแลกเกอร์ด้านครับผม แม่สีเหลืองดำแดงครับ แล้วก็ทินเนอร์ครับ อ่า ใส่อีกหลายๆเลย พอ ใส่มันใส่ไว้ยกไม้ขึ้นกัน นี่ครับ ยศปานน้ำนะครับเนี่ยเห็นมันใสๆแบบนี้ครับ โอเคครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างเบิร์นครับผม
ช่างเบิร์นศรีธัญญา
เอาขั้นตอนต่อไปแล้ว ไปพ่นกันเลยครับ